สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightystuff ที วี อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมได้ปล่อยตัวรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัว Xiaomi 15 กับ Oneplus 13 ผมแจ้งว่าจะทำตัวเปรียบเทียบเรื่องกล้องให้ดูนะครับอ่าแล้ววันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูละอ่าเพราะว่ามีเวลาแล้วนะ
I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a, I'm a, I'm a.
แต่ก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวเครื่องอีกครั้งนะครับ แบบใกล้ๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Xiaomi 15 สีเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะสะสมรอยนิ้วมือเยอะหน่อยนะ แล้วก็เช็ดออกมาก็จะดูโอเคหน่อย แต่ถ้าใส่เคสไปก็โอเคสวยแล้วนะ เคสที่ให้มาตัวนี้เป็นเคสใสนะ กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง Light Fusion เก้าร้อย ตัวเดียวกับ สิบสี่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว test ให้ดูอีกทีไม่เป็นไร อ่ารอบเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สะสมรอยนิ้วมือทุกที่นะครับ ติดหมด แล้วก็ตัว Oneplus นะครับ นี่ กล้องตัวนี้จะเป็น LYT แปดศูนย์แปด นะครับ กล้องหลักอีก สองตัว ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้ก็ ห้าสิบ หมดเลยเหมือนกันนะครับ สาม ตัว แล้วก็ด้านข้างครับ ด้านบน ด้านล่าง มี alert slider นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเครื่องทั้งสองรุ่นนี้ก็เป็นตัวชนกันเลยครับ ราคานี่คือเท่ากันเลยนะ ถ้าไม่นับสีพิเศษตัวนี้นะครับ ที่ต้องเพิ่มอีก สองร้อย หยวนนะครับ กล้องก็ ใกล้ๆกันเลย อ่า ก็น่าสนครับคู่นี้เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นช่างกล้องมืออาชีพอะไรนะครับ ก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกัน ก็จะมีภาพนิ่งกับวิดีโอกลางวันกลางคืนอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวยังไงไปชมกันเลยนะ
I'm a, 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 I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty.
อันนี้ก็เทสเสียงจากตัว Oneplus 13 นะครับ ก็ ทดลองดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ่ายจากตัว Xiaomi 15 นะครับ เป็นเสียงจากตัว Xiaomi 15 ฟังเสียงดูนะครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองเดินดูนะครับว่าการสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนกลางคืน อากาศดีเลยนะที่นี่สวยนะครับ
三二一，镜头开始，闭嘴，把它闭起来。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพถ่ายของทั้งสองตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าโทนสีที่ออกมาเนี่ย ค่อนข้างต่างกันเยอะอยู่นะอ่าตัวนี้จะออกเป็นโทนขาวไปเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะออกเป็นโทน เหลืองนะ แต่ว่า อ่าดูเป็นรูปไหนดีอ่ารูปนี้เห็นชัดหน่อยนะ อ่าอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับ จะบอกยังไงดีก็คือตอนที่ผมถ่ายอ่ะแสงจริงๆที่ผมดูเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ สีเหลืองอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ถ่ายออกมาก็จะเป็นขาวหน่อย เรื่องรายละเอียดผมคงไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าผม ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องอะไรเยอะแค่ถ่ายภาพออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ อ่าภาพที่ถ่ายได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าลองเปรียบเทียบดูนะครับ ตัวนี้ก็จะออกเข้มกว่า อ่าตัวนี้ก็จะออกสว่างกว่านะครับสำหรับตัว Oneplus แล้วก็ Xiaomi ก็ ภาพถ่ายวิดีโอ ก็ลองไปดูที่ผมลงไว้อีกทีก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าอยากเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ ก็แต่ว่า แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทั้งคู่แล้วกันนะ อันนี้โทนภาพก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ เนี่ยในห้อง ถ่ายกาน้ำนะครับ อ่าก็จะต่างกันอยู่นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบนะครับ เรื่องกล้องก็คิดว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เกมให้ดูแบบสั้นๆนะครับสำหรับตัว อาร์ โอ วี ว่า Snap แปด Elite เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องเกมกันนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าก็จะ test ให้ดู สอง ตัวเลยแล้วกันนะครับอ่าตัว Oneplus 13 ก่อนแล้วกันอ่า Oneplus 13 ก็เอ่อเท่าที่ผมดูยังไม่มีโหมดแทรกเฟรมนะครับ อันนี้ ไม่เหมือนตัวไอ้ OnePlus เอ สาม Pro นะครับ ก็ก็จะเล่นได้ หกสิบ ไปก่อนแล้วกันนะ
Welcome to Arena of Valor.
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ อันนี้ปรับสุดหมดเลยนะครับ ทุกอย่างก็เดี๋ยวให้ดูแบบเร็วๆนะครับ การ control นะครับตัวนี้ สบายๆนะครับ
Prepare to engage.
โอ้ไม่น่ามีปัญหานะ ตัวนี้โอ้ภาพสวยมากนะครับ โอ้ลื่นมากนะครับตัวนี้โอ้ลื่นหัวแตกเลย
Blood.
ใช้ได้เลยทีเดียว นะ
Starfall. You have
ได้หนึ่ง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
นี่ครับ สวยนะ ภาพสวยเลยนะ บวกกัน โอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว OnePlus นะครับ สิบสาม Snap แปด Elite อุณหภูมิก็ไม่เท่าไหร่นะ บวกกันขนาดนี้ เกมนี้มันเบาด้วยแหละครับ แต่ถ้าเป็นเกมหนักๆก็อาจจะมีอุณหภูมิขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัว Xiaomi สิบห้า กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับการเล่นเกม เพราะว่าตัว Xiaomi เนี่ย ติดอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเล่นแล้วเนี่ย อันนี้พูดตรงๆเลยนะ มันไม่ลื่นเท่าตัวอื่นนะ มันจะมีจังหวะที่เป็นแบบกระตุกบางทีแบบภาพกระตุก แต่ไม่ได้ถึงกับ frame rate ลดนะ แต่แบบ บอกไม่ถูก อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัว Xiaomi สิบห้า กันดีกว่านะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับก็ เรามาดู ตัว Xiaomi กันนะ Xiaomi สิบห้า นะครับ ก็ปรับสุดหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โห เดินมาถึงก็ first blood แล้วนะครับ
Forget your life vest.
เอ้ย ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ ลื่นเลยนะ ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่ผมลองนะครับ Redmi Xiaomi ถือว่าดีเลยนะ ตัวนี้ เอ้ย ลื่นลื่นลื่น ไม่มีจังหวะกระตุกให้เห็นนะครับ อันนี้ เอามาแล้วมาแล้ว
Walking on sunshine.
อ่าตัวนี้ถือว่าลื่นเลยนะครับ frame rate หกสิบ นะตัวนี้ใช้ได้เลยลื่นกว่าหลายตัวที่ผ่านมานะที่ผมลองดู ตอนบวกก็ภาพสวยเหมือนกันนะครับใช้ได้
什么？
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนบวกอีกทีนึง ไม่กระตุกนะ ผมลอง Xiaomi มากี่ตัวกี่ตัวนะมันมีจังหวะแบบกระตุกกึกกึกกึกอย่างนี้นะตัวนี้ไม่มีนะครับ ถือว่าทำได้ดีตัวนี้ อ่าสรุปเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องเกมอันนี้ อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกได้ทั้งสองเครื่อง ลื่น หายห่วงสบายนะครับอุณหภูมิไม่ค่อยมีทั้งสองเครื่องนะครับตอนเล่น มีอุ่นๆคือทั่วไปเหมือน Snap แปด Gen สอง อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับเสียง ตัว OnePlus เนี่ยจะค่อนข้างเสียงดังกว่านะครับพอเล่นเกมตัวเนี้ย รู้สึกเสียงมันเบากว่า Xiaomi สิบห้า รู้สึกเสียงจะเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะ แต่ความลื่น โอเคหายห่วงลื่นทั้งสองตัวนะครับภาพสวยสวยมากก็เรื่องเกมก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะเทสให้ดูแบบสั้นๆเพราะว่าเกมอื่นผมก็ไม่ได้เล่นนะเข้าไปก็เขินๆนะตัวแม่งก็กากๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเรื่องของ Antutu Benchmark กันดีกว่านะว่า ถ้า Antutu แล้วทั้งสองเครื่องเนี้ยอุณหภูมิจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ความแรงจะได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับที่เขาเคลมว่าสามล้านอ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูเรื่อง Antutu กันต่อเลยนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็น
ไปนะครับ
Snapdragon แปด Elite นะครับเป็นชิปตัวใหม่ผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะ Antutu Benchmark ให้ดูนะครับดูว่าสภาพหลังการ Benchmark แล้ว เป็นยังไงบ้าง ไม่มีเครื่องวัดนะแต่ผมจะบอกตามความจริงเลยว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะครับเปิด Performance Mode นะครับ สองอันเคลียร์ทุกอย่างนะครับอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับสองเครื่องไปด้วยกันเลย ไปครับ คะแนนที่ได้มานะครับก็จะเป็น สอง หก หนึ่ง สองล้านหกครับกับสองล้าน ตีไปถ้วนๆสองล้านห้าแล้วกันนะครับ Xiaomi สิบห้าแล้วก็ OnePlus สิบสาม สองล้านหกอืมตีไปถ้วนๆอย่างนี้นะ อุณหภูมินะครับ ก็ ร้อนจีเลยนะ ให้พูดตรงๆสองเครื่องเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับขึ้นมาถึงห้าสิบองศาเลยนะ แบตเตอรี่ลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้ สี่สิบหกจุดห้า องศานะครับ ก็มีขึ้นให้ดู ตรงนี้ โอ้โห OnePlus นี่ทะลุโลกเลยนะ ก็คะแนนที่ได้มาก็เรียกว่าพอๆกันแล้วกันนะครับตัวนี้ ซี พี ยู เท่าไหร่นะ Adreno แปดสามศูนย์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าเหมือนกันนะครับสองตัว Adreno แปดสามศูนย์ ซี พี ยู ก็ที่รู้ๆกันนะครับ Snapdragon แปด Elite ถือว่าเล่นเกมใช้งานต่างๆหายห่วงนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสองตัวนี้สิบสามกับสิบห้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปรียบเทียบทั้งสองรุ่นนะครับ OnePlus สิบสาม กับ Xiaomi สิบห้า บอกเลยว่าสองตัวนี้เป็นตัวชนกันเลยนะสเปคใกล้ๆกันชิปตัวเดียวกันกล้องเท่ากันหมดนะครับห้าสิบล้านสามตัวแล้วกล้องหน้าสามสิบสองล้านนะครับ แล้วก็เรื่องขนาดจะต่างกันนะ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าตัวไหนจะเข้าประเทศไทยบ้างแต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นเครื่องหิ้วอีกแล้วนะครับก็ข้อเสียของเครื่องหิ้วก็คือจะไม่สามารถใช้ Android Auto ได้นะครับแล้วก็ Wear โอ เอส Quick Share Function แล้วก็ Timeline ใน Google Map นะครับแต่ว่าลง Google ลงแอปอื่นๆใช้ได้ตามปกตินะครับเปิด จี เอ็ม เอส ได้เลย แล้วก็ข้อควรระวังนะครับสำหรับตัว OnePlus สิบสาม Oppo พวกนี้ Realme คือเครื่องจะติดล็อกนะครับเวลาซื้อเราก็ต้องดูดีๆนะครับว่า มันจะปลดล็อกได้ไหมเขาจะช่วยเราได้ไหมนะครับที่ร้านส่วนตัว Xiaomi ข้อเสียเดียวเลยก็คือไม่มีภาษาไทยนะครับสำหรับคนที่ใช้ภาษาไทยจะไม่มีเมนูภาษาไทยแล้วเครื่องเวลาติดล็อกดูยังไงนะครับ วิธีจะเช็คนะครับว่าเครื่อง OnePlus สิบสาม หรือ Oppo อะไรพวกนี้โดนล็อกอยู่หรือเปล่าดอกจันสี่เหลี่ยมดอกจันสี่เหลี่ยม สามเก้าสามสองสี่ สามสามสองแปดสี่ สี่เหลี่ยมดอกจันสี่เหลี่ยมดอกจันนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับตามนี้เลย แล้วเราก็ดูดูตรง state นะครับ state ถ้ามันขึ้นเลขสองคือปลดล็อกแล้วแต่ถ้าขึ้นเป็นเลขหนึ่งกับลบหนึ่ง คือ โดนล็อกนะครับเบอร์หนึ่งคือถูกล็อกแล้ว ส่วนเบอร์ลบหนึ่งคือยังไม่โดนล็อก แต่ถ้าเราไป activate ปุ๊บเราจะโดนล็อกนะครับ ก็สุดท้ายแล้วยังไงก็เลือกดูร้านที่ไว้ใจได้นะครับ ว่าเขาจะช่วยเราได้ แต่ผมแนะนำคือร้าน Wawefone Warehouse ครับ อันนี้แนะนำว่า น้องเขาจัดการให้ครบนะครับ หมดห่วงเรื่องติดล็อกนะครับสำหรับตัว OnePlus แล้วก็เรื่องหิ้วรับรองของแท้ส่งชัวร์ส่งถึงแน่นอนนะครับ ก็มีอะไรก็ทักเฟซไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้ใครมีคำถามอะไรสอบถามก็ถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ก็ก่อนไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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 .